น้ำไหลแรงมาก เป็นตาเล่นเป็นตาเล่น เด็กน้อยมักคัก แต่ว่าระวังลื่นนะ คุณลุงลื่นเหรอ น้ำไหลมาก เป็นตาเล่นเป็นตาเล่น แก่งกะเลา น้ำแบบ น้ำน้อยๆ แม่หอมคุณลุงเรียก แม่หอมดู uncle คุณลุงกำลังลอยมาหนุนแป้งหอม แป้งหอมลุงกำลังลอยมา ลุงกำลังลอยมา
ไปไหนแป้งหอม มันมีหลุมเนี่ยมันลึกๆเออมองนี่ที่ทางบนมือ
มองดำๆนี่มันบ่เหมือน
พวกนี้ พวกนี้มันนั่นสูดเอาไปเบิดหรอ
ลุงลอยไปใส่หรอ
มีสระ มีสระไม้ด้วยแป้งหอมมันมีปลาวัน
เหมาะสำหรับเด็กเล่นมากเลย
น้ำล้นนาหมดแล้ว
ไหน ตรงไหน ระวังลื่นค่อยๆเดินไป มันลื่นค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อาทิตย์หลังสไลเดอร์แล้ว
ค่อยๆเดิน ระวังลื่น เฮ้ยเฮ้ย <laughs> สร้างมันเถอะสร้างมัน สร้างมันป้า ช่างมันช่างมันปล่อยไปเถอะ ปล่อยไปเลย เลี้ยวเลี้ยวหาพอพอดีขั้นไปบุญกับพระท่านแล้ว รองเท้าไหล พอได้ไปนั่งเห็นหยังอยู่หันนอ พอได้นางแซ่น้ำ แบบมีแดดกำลังดีเฮ้ย ปีหน้าลอยน้ำ <laughs> พี่เลี้ยงเด็ก
เด็กสไลเดอร์
รองเท้าฟีหน้าลอยน้ำไป ใส่อยู่จังไหนคือลอยวะรองเท้า
อะเชื่อ น้ำแดง
มันเป็นแบบ มีตะไคร่น้ำนะทุกคน
น้ำแ
ระวังลื่นนะ ป้า จุดเล่นน้ำแก่งกะเลา น้ำเย็นชื่นใจเด็กๆเล่นได้สบายสบาย
เย้ เย็นไหม ดีเลยเย็นไหมคะ?